ตัวนี้เป็นสะดึงหนีบนะครับ สะดึงที่ การใช้งานระ หว่างสะดึงหนีบของตัว VR และ PR หกเจ็ดศูนย์ เนี่ยมีลักษณะการใช้งานที่เหมือนกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับหนึ่งก็คือเราต้องกางสะดึง อาร์ เอ นะครับที่ติดในเครื่องเนี่ยกว้างออกให้ที่สุด นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ นี่ครับ ใส่ไปล็อกทั้งซ้ายและขวานะครับจากนั้น มันจะมีตัวล็อกที่เป็นลูก ลูกบิดนะครับอยู่ด้าน ตรงหัวทั้งสองข้างนะครับซ้ายแล้วก็ขวา แบบนี้ ก็เลื่อนสามารถเลื่อนได้ตามความเหมาะสมของ ชิ้นงานที่ลูกค้าจะหนีบ เมื่อเลื่อนได้ตามขนาดที่ลูกลูกค้านะครับต้องการที่ว่าจะหนีบเนี่ยอันนี้ก็ล็อก หมุนล็อกนะครับให้พอแค่ตึงมือแค่นี้เอง ดูว่าขยับได้ไหมนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีตัวล็อกอ่าสำหรับเปิดอ้า แขนอ้าของตัว ล็อกเขาก็จะอ้าขึ้นแบบนี้นะครับอ่าให้ดูใหม่นะครับ เปิดล็อกอย่างนี้นะครับทั้งซ้ายและขวา เขาก็จะอ้าขึ้น จากนั้นนะครับเราก็เอาวัสดุของเราที่ต้องการ จะปักนะครับ เราเอาวัสดุของเราสมมติสมมติถ้าเป็น กระเป๋า เราก็ต้องขึง ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ทำการหนีบ ให้เหมาะสมดูด้วยนะครับเราก็ต้องดูจุด mark ของงานด้วยที่ว่าเราจะใช้ ถ้าจุด mark ของงานเราก็ mark ไว้สักหน่อยก็ดีเพื่อที่ว่าจะให้จุด mark ของเขาเนี่ยขึ้นมา แล้วก็หนีบ จากนั้นนะครับก็ สมมติว่าจะปักตัว อักษร ลงไปในชิ้นงานที่เรา ได้ เตรียมไว้นะครับที่ขึงไว้ ก็ แนะนำนะครับให้หาพื้นที่ ในการปักก่อนแล้วก็เลื่อน ให้มันมาไป ข้างหน้า ข้างหลังเยอะๆอย่างนี้ นะครับ ก่อนปักนะครับ ก็ ทำการวนหาพื้นที่ก่อน เพื่อดูว่า มีชิ้นส่วนของตัวสะดึงเนี่ย ไปชนกับตัวจักรหรือเปล่านะครับ หรือตัวกระเป๋า หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เราขึงวัสดุที่เราขึงเนี่ย ไปชนกับตัวจักรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตให้สังเกตตรงนี้เน้นย้ำนะครับ ข้อควรระมัดระวังก็คือให้วนการหาพื้นที่ก่อน จากนั้นเมื่อเราวนหาพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการ ปักได้เลยครับ อันนี้ผม ก็จะปักให้ดูเนาะ ทั้ง สะดึงหนีบ ลักษณะทั้ง VR และ PR การใช้งานเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแบบแบบเดียวกันเลย ก็ ลักษณะการใช้งานแบบนี้ ข้อควรระวังก็คือเรื่องของการ ขึงนะครับ การหนีบแล้วการหาพื้นที่ ให้ระวังในส่วนนี้